ปทุมธานี ดินแดนริมน้ำเจ้าพระยา ที่ผสมผสานหลากชนชาติหลายวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน จนกลายเป็นเสน่ห์แห่งวิถีชุมชนโบราณ เอกลักษณ์อันมีตำนานของเมืองสามโคก ตามตำนานท้าวอู่ทอง ในนิราศวัดเจ้าฟ้า ได้กล่าวถึงการอพยพโยกย้ายผู้คน เพื่อหนีโรคระบาด มาตั้งรกรากยังพื้นที่ริมน้ำเจ้าพระยา เขตตำบลสามโคก ซึ่งในอดีตยังเป็นป่าพงรกชัด มีผู้คนอาศัยอยู่ไม่มากนัก และจากหลักฐานทางโบราณคดีที่ปรากฏในพื้นที่ทุ่งพญาเมือง และเมืองสามโคก จึงได้ชื่อว่าชุมชนโบราณริมฝั่งแม่น้ำ ในราวพุทธศตวรรษที่ 18 เป็นต้นมา สองริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง เริ่มมีบ้านเรือนตั้งเป็นกลุ่มเล็กๆ ซึ่งต่อมาได้เพิ่มจำนวนมากขึ้น เมื่อพระเจ้าอู่ทองได้สถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตเมืองสามโคกส่วนใหญ่ เป็นชุมชนชาวมอญที่อพยพโยกย้ายครัวเรือนมาจากเมืองมอตมะ เพื่อหนีการข่มเหงของพม่า เข้าพึ่งพระบรมโพธิสมภารยังอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และต่อมาในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จนกระทั่งมีการอพยพครั้งใหญ่ เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารยังกรุงรัตนโกสินทร์ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ชาวมอญเหล่านี้ได้บูรณะวัดต่างๆ ซึ่งรกร้างมาตั้งแต่เสียกรุงศรีอยุธยา ทั้งยังประกอบอาชีพทำเครื่องปั้นดินเผา บรรทุกลงเรือ ขึ้นล่องขายตามแม่น้ำลำคลอง ดังปรากฏหลักฐานจากโคกเตาเผาโบราณที่พบในเขตชุมชน เดือน 11 ขึ้น 13 ค่ำ พุทธศักราช 2358 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ได้เสด็จมาประทับที่เมืองสามโคก พร้อมด้วยกรมพระราชวังบวรมหาเสนานุรักษ์ พระองค์ทรงรับดอกบัวจากราษฎรที่เฝ้ารับเสด็จจำนวนมาก เป็นมูลเหตุให้ทรงเปลี่ยนนามเมืองจากสามโคก เป็นประทุมธานี มีฐานะเป็นหัวเมืองชั้นตรี และทรงโปรดเกล้าให้พระยาพิทักษ์ทวยหารเป็นเจ้าเมืองปทุมธานี ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ถือได้ว่าเป็นช่วงของการขยายตัวและพัฒนาพื้นที่เพาะปลูกข้าว พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ขุดคลองแขวงเมืองปทุมธานี ไปออกแม่น้ำนครนายก ณ ทุ่งหลวง นับเป็นการเริ่มต้นกิจการด้านการชลประทานครั้งแรกในประเทศ ต่อมาได้พระราชทานนามว่า คลองรังสิตประยูรศักดิ์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้ารังสิตประยูรศักดิ์ ซึ่งเป็นต้นราชสกุลรังสิต การขุดคลองรังสิตยังผลให้เกิดความเจริญและการขยายชุมชนตามมา มีผู้คนอพยพมาตั้งรกรากอยู่หนาแน่นบริเวณริมคลอง จนมีการจัดตั้งเขตการปกครองตามการขยายตัวของชุมชน โดยตั้งพื้นที่ริมฝั่งคลองให้เป็นเมือง และพระราชทานนามว่า เมืองธัญบุรี เมื่อวันที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2445 ซึ่งต่อมารัฐบาลได้ยุบเมืองธัญบุรีไปรวมกับจังหวัดปทุมธานีในปีพุทธศักราช 2475 วันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2449 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จประพาสต้นผ่านเมืองปทุมธานี โดยเสด็จเยือนวัดเทียนถวายเป็นที่แรก ผ่านดงตาล ซึ่งในอดีตยังเป็นทุ่งกว้างที่มากด้วยต้นตาลให้ความร่มรื่น ทรงหยุดพักประกอบอาหาร และเสวยพระกระยาหารมื้อกลางวันที่นี่ และได้ทอดพระเนตรการละเล่นสะบ้ามอญ จากนั้นเสด็จต่อไปยังวัดท้ายเกาะใหญ่ พระองค์ได้ทอดพระเนตรปี่พาทย์มอญและประทับแรมณศาลาสองหลังหน้าวัดเป็นเวลาหนึ่งคืน รุ่งขึ้น พระรามันมุนีเจ้าคณะเมืองปทุมธานีพร้อมคณะได้เข้าเฝ้ารับเสด็จ พุทธศักราช 2459 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงให้ใช้คำว่าจังหวัดแทนคำว่าเมือง จากนั้นจึงเปลี่ยนชื่อเมืองปทุมธานี เป็นปทุมธานี และทรงมีพระราชดำริให้สร้างอาคารศาลากลางจังหวัด ณ บ้านบางปะรอก ซึ่งแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2460 ปัจจุบันเมืองปทุมธานีได้แผ่ขยายความเจริญต่างไปจากในอดีต กลายเป็นเมืองศูนย์กลางการศึกษา วิจัย และพัฒนาเทคโนโลยีของภูมิภาค พร้อมทั้งเสริมสร้างความเข้มแข็งในธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สนองตอบวิสัยทัศน์ของเมือง ที่มุ่งสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ส่งเสริมการศึกษา วิจัย และพัฒนาเทคโนโลยี ควบคู่ไปกับการพัฒนาด้านสังคม ให้เป็นสังคมคุณภาพ แม้ว่าการพัฒนาเมืองรุดหน้าไปอย่างต่อเนื่อง แต่รากเหง้าแห่งวัฒนธรรมโบราณยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ความหลากหลายแห่งวัฒนธรรม ความงดงามในวิถีชีวิต ยังคงเป็นเอกลักษณ์คู่วิถีชุมชนโบราณริมน้ำมิเสื่อมคลาย
บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองเฟื่องประเพณี โอ้ประทุมธานี เมืองนี้สงบร่มเย็น